สวัสดีครับผมโอจาก Pin Shop นะครับวันนี้เราก็ จะมาแนะนำวิธีการสร้างนะครับตัวอักษรนะครับสไตล์อเมริกาครับซึ่งเป็น ตัวอักษรขอบ สอง ชั้นถึง สาม ชั้นนะครับที่ เคยแนะนำในคลาสซูมนะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีทำกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยอาจจะต้องแนะนำให้ เพื่อนๆเนี่ยมีพื้นฐานในการ ใช้โปรแกรม PE-DESIGN เบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้สำหรับเพื่อนๆที่ ได้ซื้อนะครับโปรแกรม PE-DESIGN จาก Pin Shop ไปนะครับก็ไปเรียนพื้นฐานก่อนนะครับแล้วใครมีพื้นฐานก็สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับในการที่จะสร้างลวดลายอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้สำหรับการปักหมวกนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมา ตั้งค่าสะดึงหมวกให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยไปที่รูปดอกไม้นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง Design Setting นะครับแล้วก็เลือก จักรปักใหญ่นะครับแล้วก็ Hoop Size หรือว่าขนาดสะดึงเนี่ยนะครับเราเลือกเป็น ตัว cap frame นะครับขนาด หนึ่งร้อยสามสิบคูณหกสิบมิลลิเมตรหรือ สิบสามคูณหก นะครับอ่าโอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็ดูต้นฉบับนะครับซึ่งอันนี้ผมเตรียมต้นฉบับไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครพอมีพื้นฐานเนี่ยก็จะมองออกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นฟรีเข็มแบบ ซิกแซกนะครับหรือว่าเป็น satin stitch นะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เขาจะใช้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือ อที่อยู่ตรงเมนู Shape นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือสีเขียวสองตัวนะครับในโปรแกรม PE-DESIGN เรียกว่า Manual Punch นะครับก็คือมี Manual แบบ ตรงแล้วก็ Manual แบบโค้งนะครับซึ่งเรามองจากรูปนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็น แบบเหลี่ยมหรือแบบตรงนั่นเองนะครับ กระบวนการวาดไม่ยากเลยนะครับ เราก็วาดไปตาม ลักษณะของรูปทรงนี่แหละนะครับโดย คำสั่งที่จะช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดก็คือการซูมนะครับอาจจะไปที่ตัวแว่นขยายตรงนี้นะครับหรือว่ากด Control แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์ไปด้านหน้านะครับอ่านี้ เราก็จะวาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็บวกคีย์ลัดอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือเรื่องของการกด Space Bar นะครับหรือปุ่มแถบยาวๆบนคีย์บอร์ดนะครับจะเป็น หน้าจอของโปรแกรมจะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับเราก็จะเลื่อนงานได้ง่ายนะครับอ่าโอเค เริ่มวาดกันเลยนะครับก็ไปที่เครื่องมือ Shape Tool นะครับเลือก Manual Punch ที่เป็นแบบ Straight Box นะครับหรือว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เลือกเลยครับเริ่มวาดจากซ้ายนะครับมาขวาได้เลยนะครับอันนี้พื้นฐานลองไป ดูจากคอร์สที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็มาสลับฟันปลาได้เลยนะครับโอเค ซ้ายแล้วก็ขวานะครับโอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดวาดไกลๆก็ซูมออกได้ครับกด Ctrl แล้ว scroll เมาส์ออกมานะครับ ขยับหน้าจอนะครับกด ปุ่ม โทษทีครับกด Space Bar บนคีย์บอร์ดแล้วดึงนะครับดึงได้นะครับ ก็มาเลยครับก็ ซ้ายนะครับแล้วก็ขวาสลับฟันปลานะครับ นี้นะครับ อันนี้หลักการของเขาคือเขาจะเข้าทางมุมนะครับอะไรที่เป็นมุมเนี่ยเราก็วิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นมุมนะครับอ่า แต่ตอนที่ออกมาเนี่ยมันต้องคู่ขนานกันนะครับอย่างนี้ กด Space Bar นะครับดึงไปนะครับโอเค อาจจะซูมออกนิดนึงนะครับ อ่า ซ้ายแล้วก็ ขวานะครับดับเบิลคลิก อันนี้ก็จะเสร็จหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเห็นว่าไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็จะเริ่มชิ้นต่อไปนะครับนี่เราก็ต้องเริ่มตำแหน่งที่มัน เรียกว่าต่อเนื่องกันเวลาชิ้นงานปักจะได้ต่อเนื่องกันนะครับเราก็เลือกฝั่ง ซ้ายนะครับแล้วก็มาขวานะครับแล้วก็ ขึ้นมานะครับกด Control Scroll Mouse เป็นการซูมนะครับโอเค ซ้ายแล้วก็มาขวานะครับสังเกตจะเป็นการสลับฟันปลานะครับ ถ้าตรงไหนมีมุมเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเราต้องต้องแวะที่มุมก่อนนะครับมันจะได้เกิดรูปทรงตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ใช้ Space Bar นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาด้านบนนะครับโอเค กดสลับฟันปลาไปอย่างนี้เป็นมุมนะครับก็เข้ามุมไปนะครับ เป็นมุมนะครับ อันนี้ก็มุมแล้วก็ มุมจบชิ้นจบชิ้นงานนะครับให้เราดับเบิลคลิกนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมกันก่อน ไปที่ select ก่อนนะครับเพื่อจะ กลับมาสู่เครื่องมือหลักนะครับแล้วก็เราซูมออกมาดูก่อน ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะตัวที่เป็นตัวขอบด้านในแล้วนะครับเรียบร้อยด้านนอกเหมือนกันนะครับถ้าถ้าเกิดเราวาดสีเดียวกันเนี่ยแต่กี้เราจบตรงมุม มุมด้านนี้นะครับใช้ตัวนี้มาเช็คได้นะครับตัวเครื่องมือตัวที่สอง โทษทีครับเครื่องมือตัวที่สามนะครับที่ชื่อว่า entry exit point นะครับมาดูอ่ะตรงนี้จุดออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราวาดสีเดียวกันเนี่ยก็ควรวาดจุดที่ใกล้ที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้นะครับมันจะได้ทำงานได้ต่อเนื่องกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะวาดขอบด้านนอกต่อ อ่าตรงนี้น่าจะใช้สีเดียวกันเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นได้ง่าย แต่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีก็ไปที่เมนู Color นะครับ โอเค เลือกเครื่องมือก่อนนะครับต้องเลือกเครื่องมือก่อนแล้วไป Color เช่นผมอาจจะเอาเป็นขอบเอ่อ สี สีส้มแล้วกันก็เลือกสีส้มก่อนได้ครับทีนี้เนี่ยตรงนี้นะถ้าเกิดว่า เราใช้คนละสีเนี่ยจุดเริ่มจริงก็ไม่จำเป็นจะต้องใกล้กันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝึกให้ชินเนี่ยก็ควรจะ จะให้มันเป็นจุดเริ่มที่ใกล้กันนะครับจะได้ชินกันไป เหมือนเดิมนะครับผมก็จะวาดจากจุดที่เป็นมุมนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับตรงนี้ ก็ลงมานะครับลงมาขอบมุมนะครับ ตรงนี้ให้มันคู่ขนานกันไปนะครับ ไอ้แบบตรงเนี่ยก็จะวาดไม่ยากถ้าเกิดระยะไกลดึงมุมดึงได้เลยนะครับมามาตรงมุมได้เลยนะครับตรงนี้ ใช้เครื่องมือ Space Bar นะครับเพื่อจะกวาดหน้าจอขึ้นไปนะครับ เราก็แวะตรงมุมตลอดเห็นไหมครับตรงนี้เป็นมุมนะครับตรงนี้ก็คือมุมนะครับอันนี้ก็เป็นมุมนะครับ กวาดนะครับโดยการกด Space Bar แล้วเลื่อนหน้าจอนะครับ วิ่งเข้าที่มุมเลยครับเห็นไหมครับ อ่าอย่างนี้ไม่ต้องแวะอย่างนี้นะครับตรงกลางไม่ต้องนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีส่วนที่ทำให้ เกิด ฝีเข็มที่ smooth ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับก็เป็นลักษณะปกตินะครับก็คือให้เรา ไปยังมุมเลยนะครับอย่างนี้วิ่งปุ๊บไปถึงมุมตรงนี้เลยนะครับ วิ่งปุ๊บถึงมุมตรงนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ด้านบนเราก็ใช้ Space Bar บนคีย์บอร์ดกวาดขึ้นมานะครับ ไปถึงมุมอย่างเงี้ยเป็นมุมละถ้าเป็นอย่างนี้ก็เลยนะครับตรงนี้เป็นมุมก็คลิกมุมได้เลยนะครับตรงนี้ อันนี้คือมุมนะครับ เนี่ยเครื่องมืออย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำเมนูโทษทีครับทำฝีเข็มแบบซิกแซกได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถไป ลงทะเบียนคอร์สเรียน PE-DESIGN นะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อจากตั้งแต่รุ่น vr นะครับขึ้นไป vr พี อาร์ เนี่ยนะครับก็จะมี โปรแกรมแล้วก็คอร์สแถมให้นะครับรวมไปถึงลูกค้าที่ซื้อโปรแกรม PE-DESIGN แยกจาก จักรนะครับก็จะสามารถเข้าไปเรียนคอร์ส PE-DESIGN ได้ซึ่งจะมี สามสิบสี่ บทเรียนนะครับ ก็ลองไปศึกษาเบื้องต้นก่อนนะครับแต่นี้ก็ใช้ทักษะพื้นฐานเดียวกันนะครับโอเคอันนี้ผมก็ใกล้จบแล้วผมก็เข้ามุมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิกแล้วดูมันไม่ ไม่ค่อย perfect นะครับหรือว่าไม่สมบูรณ์ก็คลิกขวาถอยหลังได้นะครับ <coughs> หรือกด Space Bar บนคีย์บอร์ดเพื่อจะกลับได้นะครับอันนี้ผมเข้ามุมไปทีนึงนะครับ อันนี้ก็มุมละนะครับ อันนี้ก็มุมนะครับ อันนี้ เราก็จำว่าเราจบชิ้นงานตรงไหนเนี่ยตรงนี้แต่ผมจบอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อยังไม่ถึงครับโทษทีครับตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นเลยนะครับถ้าเกิดลักษณะที่เป็นเส้นชิ้นงานเนี่ยมันจะมีขอบที่เป็น ที่เป็นขอบเนี่ยครับเส้นดำๆเนี่ยให้เราเห็นนะครับตรงนี้ยังไม่จบนะครับ เราก็ไปก่อนมุมก็คือมุมนะครับวิ่งมุมไป กด Space Bar นะครับเพื่อ กด Space Bar ครับเพื่อจะเลื่อนนะครับ เป็นรูปมือนะครับอ่ะตรงนี้ก็เข้ามุมไปนะครับ นี่ก็มุมตีบเลยนะครับอ่ะโอเค นี่ก็ขึ้นมุมบนเลยนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นซิกแซกแบบเส้นตรงอ่ะหรือว่า straight เนี่ยมันจะวาดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการเริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมจบชิ้นงานผมก็จะเข้าบริเวณ มุมที่เราเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้ ชิ้นงานนะครับที่เป็นตัวอักษร อ่าเป็นรูปแบบอเมริกันฟอนต์นะครับ ซึ่งอันนี้ ผมก็ได้สาธิตการปักหมวกเบื้องต้นไปแล้วครับ อันนี้ก็จะ เต็มสตึงในการปักหมวกพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเติมได้นะครับ อาจจะเติมเรื่องของ สองอย่างนะครับ แนะนำเพิ่มเติมไปเรื่องของ ความหนาแน่นนะครับ ก็อยากจะให้เพิ่มมากขึ้นก็ density เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ วัสดุที่เราทำการปักว่าจะมีความหนาบางเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสผมจะมาแนะนำต่อไปนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับ เรื่องของ under sewing นะครับ หรือว่าโครงก่อนการ ปักเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเกิดเราอยากให้โครงมันดูแน่นนะครับ แล้วก็วัสดุเราแข็งแรงเนี่ย ก็ให้เลือกใส่นะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นของ ซิกแซกนะครับ หรือว่า double zigzag ได้นะครับนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่อง under sewing เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีโอกาสผมจะมาเจาะรายละเอียดลงลึกนะครับ ให้เพิ่มเติมกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้เรื่องของการที่เราจะสร้างนะครับ ตัวอักษรเนี่ย สไตล์อเมริกาเนี่ยสำหรับนำไปใช้ในการปักหมวกหรือการปัก วัสดุอื่นๆเนี่ยก็มี ข้อมูลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ยังไงก็ติดตาม เรื่องของสาระดีในช่อง Pin Shop Channel ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ